สวัสดีครับ หลังจากพูดถึงกล้องมือ 2 ไปหลายคลิปแล้วนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาพูดถึงวิธีการเลือกซื้อกล้องมือ 2สำหรับกล้องดิจิตอลนะครับ เพราะว่าในวันนี้มีหลายๆคนที่หันมาเล่นกล้องแบบ compact อย่างเงี้ย เนี่ยครับ หันมาเล่นกล้องแบบ compact หรือกล้อง APS-C ตัวเล็กๆ มือ 2 กันเยอะขึ้นนะ วันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อนะครับว่าถ้าเราจะซื้อกล้องมือ 2 แบบเนี้ย เรามีวิธีการเลือกยังไง ข้อแรกเลยก่อนการซื้อนะครับ เราต้องหาข้อมูลของกล้องรุ่นนั้นก่อน อย่างเงี้ย หยิบมาเลยแล้วกัน กล้องตัวนี้คือ Sony NEX 5N นะครับ ก่อนที่พี่จะซื้อรุ่นนี้พี่ก็เป็นความบังเอิญด้วยนะ เหมือนกฎแรงดึงดูด คือมีคำถามเกี่ยวกับตัว Sony A5001 แล้วก็ A6000 อะไรเงี้ย ยิ่งโดยเฉพาะตระกูล A6000 เนี่ยมีคำถามเข้ามาเยอะมากนะ พี่ก็เลยหาตัวเลือกว่ามันยังมีอีกไหมที่เป็น Sony แล้วก็ราคาไม่สูงเกินไปสำหรับกล้องมือ 2 นอกจากราคาไม่สูงเกินไปแล้ว ยังมีฟังก์ชันมีหลาย ๆ อย่างที่น่าใช้ พี่ก็เลยเจอรุ่นนี้มาครับ NEX โดยเฉพาะรุ่นนี้นะ NEX เรียก NEX แล้วกัน โดยเฉพาะรุ่น NEX 5 เนี่ย กล้อง mirrorless APS-C รุ่นแรก ๆ หลังจากหาข้อมูลแบบรู้ฟังก์ชัน รู้การใช้งาน รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับทำให้เราได้รู้จักกล้องรุ่นนี้ หรือรุ่นไหน ๆ ที่เรากำลังจะซื้อ นอกจากเรื่องสเปค แล้วยังรวมไปถึงเรื่องของราคานะครับ ราคาที่เปิดตัวกับราคาปัจจุบันเนี่ยคุ้มค่าไหม แล้วก็เรื่องของความนิยมในยุคที่เขาออกมา กล้องตัวนี้ปี 2555 2555 ถ้า 10 ปีก็คือ 65 ปีนี้ปี 66 ใช่ป่ะ กล้องตัวนี้คืออายุ 11 ปี เราก็ต้องรู้ว่า 11 ปีที่แล้วเนี่ย กล้องรุ่นนี้เขาได้รับความนิยมไหม ก็คือดูทั้ง 3 อย่าง สเปค ราคา แล้วก็ความเป็นที่นิยม ส่วนข้อ2เนี่ยถึงขั้นตอนของการซื้อแล้ว ในบางครั้งในการซื้อกล้องมือ2เนี่ย สิ่งที่มักจะไม่ได้ก็คือกล่อง แต่เชื่อไหมว่าพี่เห็นคนขายกล่องเนี่ย ขายกล่องอย่างเดียวนะ ราคา 200-300 อ่ะ กล่องเปล่าเนี่ย 200-300 นะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อกล้องมานะครับ พยายามเก็บกล่องไว้ ซึ่งพี่เป็นคนที่เก็บกล่องทุกกล่องของกล้องที่พี่ซื้อนะครับ ตอนนี้กล่องเต็มบ้าน เราดูว่าในกล่องนะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ นี่ คือเป็นอะไรที่เนี่ยฮะ ครบเลยอ่ะ มีคู่มือ แถมมีไอ้นี่ด้วย สมัยก่อนเขาจะมีเนี่ยฮะ แผ่นซีดีมาให้ด้วย อาจจะไม่ครบนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ความจริงในแพ็คนี้นะครับ มันจะต้องมีเลนส์ 16 มิลลิเมตร f 2.8 ด้วย แต่ค่อนข้างจะหายากว่าจะครบ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่โอเคกับการซื้อแค่1 body ก็1เลนส์อยู่แล้วนะ อันนี้คือเป็นตัวเสริมว่าเราได้กล่องนะครับ ได้คู่มือ แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วย มีที่ชาร์จให้ด้วย สาย 2 เส้นด้วย อันนี้ก็เป็นสายโซนี่นะครับ 2 เส้นเลย คือเราเช็คกับผู้ขายว่าอุปกรณ์ที่ได้นี่มีอะไรบ้าง กล้อง เลนส์ แบต มีสายชาร์จไหม มีสาย USB ให้ไหมนะ มีคู่มือให้ไหมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันควรจะมี เอาง่ายๆคือมันเหมือนกับการซื้อกล้องมือหนึ่งไหม อุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยมันเท่ากัน หรือมันมีอะไรหายไปบ้างนะครับ แล้วก็ถามตัวเองว่าพอใจกับในสิ่งที่ได้ไหม ในส่วนของข้อ 3 คือในเรื่องของชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์ตัวนี้นะครับพี่ได้มาในชัตเตอร์แค่ 8,000 กว่าแล้วนะประมาณ 8,500 คือถ้ากล้องระดับเริ่มต้น entry level นะครับหรือสำหรับคนที่เริ่มต้นถ่ายภาพ กล้องรุ่นเล็กเนี่ยจำนวนชัตเตอร์ maximum ของเขานะอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับตัวนี้ประมาณ 50,000 หรือถ้ายืดหยุ่นให้อีกนิดหนึ่งก็ได้มากสุดก็แบบ 6-7 หมื่นหมดอายุแล้วถ้าใครไปซื้อรุ่นแบบนี้นะ A5000 A5001 เนี่ยถ้าชัตเตอร์ขึ้นแบบ 3-4 หมื่นแล้วก็คือความเสี่ยงที่กล้องกำลังจะหมดอายุนี่มีสูงนะครับ เฉลี่ยต่อปีของคนถ่ายภาพทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่มืออาชีพนะอยู่ที่ประมาณ 10,000 รูปนะก็แปลว่ากล้องตัวนี้เขาใช้จริงๆไม่ถึงปีคือชัตเตอร์ยังไม่ถึงหมื่นเลยถ้าจำนวนชัตเตอร์ของตัวนี้สามารถถ่ายได้ 50,000 ภาพ 50,000 ช็อตนะครับก็แปลว่าอายุใช้งานของเขาอยู่ที่ประมาณ 5 ปีแต่นี่ 11 ปีแล้วแต่มีการใช้งานแค่ 8,000 กว่านะครับก็ยังมีอายุยืนยาวต่อไปอีกน่าจะประมาณ 3-4 ปียังใช้ได้นะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นกล้องระดับกลางอย่างพวกกึ่งกึ่งโปรนะก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ช็อตนะครับแต่ถ้ากล้องระดับโปรก็ประมาณ 200,000 ช็อตนะครับก็มีบวกลบนิดหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างๆนานาด้วยครับแต่โดยประมาณนะครับอายุของเขาก็จะประมาณนี้ จริงๆข้อ 1 ถึงข้อ 3 นี่ถามคนขายเอาก็ได้นะเพราะว่าอย่างชัตเตอร์เนี่ยเราไม่ต้องไปเช็คเองก็ได้คือให้คนขายเช็คให้เราก็ได้นะครับมาถึงข้อที่ 4 คือการสัมผัสและการดูภายนอกของกล้องนะครับดูภายนอกก่อนแล้วค่อยดูภายในภายนอกอย่างแรกเลยคือยางที่หุ้มกล้องเกือบทุกตัวจะมีส่วนที่เป็นยางอย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นมือจับดูว่ายางมันบวมไหมมันเผยอมันเปิดออกมาไหมอะไรเงี้ยกาวมันหลุดออกมาหรือเปล่านะถ้ายางบวมเนี่ยตีได้เลยว่าคงถูกใช้งานมานานถูกใช้งานมายาวนานถูกใช้งานมาเยอะหรือไม่ก็ไปตากแดดอยู่ในรถเดาได้เลยว่าผ่านอะไรมาเยอะจริงๆก็คือไม่ควรซื้อแต่ถ้าเรารับได้ก็โอเคนี่คือภายนอกที่เบาที่สุดนะอย่างที่2เลยก็คือรอยขีดข่วนดูว่ารอยขีดข่วนเนี่ยมันเป็นรอยขีดข่วนที่เป็นธรรมชาติไหมอย่างที่เป็นธรรมชาติมากๆก็คือตรงนี้ตรงฐานกล้องเพราะว่าส่วนมากเราจะวางกล้องแบบอย่างนี้ใช่ไหมลองนึกภาพเราวางกล้องอย่างเงี้ยฐานก็มักจะเป็นรอยแต่หลายๆคนในวันนี้พี่เห็นชอบวางหงายท้องอย่างเงี้ยลองนึกภาพว่า เนี่ยว่าตัวจอว่าตัวข้างหลังที่มีปุ่มปรับต่างๆเนี่ยมันจะมีรอยแค่ไหนลองนึกภาพดูนะฮะพี่เคยทำคลิปไว้แล้วว่าอย่าทำแต่ก็นั่นแหละคือวางอย่างงี้มันดูเท่ไงใช่ป่ะวางหงายเนี่ยเห็นเลนส์สูงๆเห็นเนี่ยมันเห็นไงมันวางแบบนี้แล้วมันไม่เห็นมันวางแบบนี้แล้วมันดูไม่สวย วางแบบนี้ดูสวยกว่าแต่ อันเนี้ยเขาไม่ได้ทำให้วางครับเขาทำให้วางแบบนี้ตรงนี้มันถึงถูกดีไซน์มาไงครับว่าให้ทนทานต่อการขูดขีดอันนี้แทบไม่มีรอยเลยตัวนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันนะครับอันนี้คือไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย ตัวนี้สภาพมาดีมากยางก็ไม่บวมเนี่ยครับมาแบบแน่นๆเลยยางดีๆรอยขีดข่วนก็ไม่มีแล้วก็อย่างที่3คืออันนี้หนักสุดถ้ามีรอยบุบถ้ามีรอยบุบแปลว่า มีการกระแทกแบบรุนแรง อาจจะหล่นก็ได้ หรืออาจจะชนก็ไม่น่าบุบเท่าไหร่นะ ต้องชนแรงๆอ่ะเพราะว่าการหล่นเนี่ยครับมันไม่มีการยั้ง แต่ถ้าเราสะพายอยู่เราห้อยคอแล้วเราไปชนเนี่ย เรายังแบบอาจจะมีการยั้งไว้ อาจจะมีแค่รอยขีดข่วนนะครับ แต่ถ้ามีการบุบขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยสันนิษฐานได้เลย เหมือนรถเราอ่ะ เหมือนรถเฉี่ยวกับรถชนอ่ะ เฉี่ยวก็ซ่อมไม่เท่าไหร่ แค่เป็นรอยถลอกใช่ป่ะ แต่บุบเนี่ยหนักกล้องเหมือนกันนะ ถ้ากล้องบุบนี่คือแปลว่าอาการหนักไม่ควรซื้อ มาถึงข้อที่ 5 ครับ หลังจากดูภายนอกแล้วก็ทีนี้ก็ดูภายในครับ ถ้าเป็นกล้องที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ชึบ เปิดออกมาครับนี่ คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ไม่ควรมีรอยนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์คือส่วนที่ทำให้เกิดภาพ ถ้าตัวเซ็นเซอร์มีรอยเมื่อไหร่แปลว่าภาพที่ได้เนี่ยมีปัญหาแน่ๆ ถ้ามีฝุ่นนี่ครับ แต่ถ้ามีฝุ่นเนี่ย เรามีที่เป่า เราสามารถเป่าได้ ถ้าฝุ่นเนี่ย คือถ้ามีฝุ่นเนี่ยเราสามารถเป่าออกได้นะครับ หรือสามารถทำความสะอาดได้ แต่ส่วนมากถ้าร้านเขาขายนะครับ ถ้าเป็นร้านที่ขายจริง ๆ ที่ไม่ใช่แบบบุคคลทั่วไปที่ขายอ่ะเขาก็มักจะทำความสะอาดให้ แต่เรื่องฝุ่นนี่ยังพอรับได้นะครับ ถ้ามันสามารถทำความสะอาดได้ แต่ถ้าเรื่องรอยขีดข่วนเนี่ย อันนี้รับไม่ได้ ไม่ควรซื้อ ถัดไปก็คือเช็คระบบและปุ่มต่างๆ คือเช็คดูว่าระบบการใช้งานต่างๆของกล้องเนี่ยมันสามารถทำงานได้สมบูรณ์ 100% จากข้อมูลที่เรา research มาในข้อ 1 คือหาข้อมูลว่ากล้องตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง จอสามารถดึงขึ้นมาก้มลงนะเนี่ย ขึ้นลง ได้แค่นี้ คือมันทำได้ไหมนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มชัตเตอร์ ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ เอาง่ายๆคือปุ่มทุกปุ่มที่อยู่ในนี้มันสามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ลองกดลองเช็คดูหลายๆรอบ เอาง่ายๆเลยก็คือปุ่มทุกปุ่มทำงานปกติไหม มันแข็ง มันนิ่ม มันหลวม มันหลุด หรือมันไม่สามารถใช้งานได้เลย อันเนี้ยเราต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเอามานี่คือปัญหาเลยนะ ถ้ามันใช้งานไม่ได้ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือทดลองถ่ายดูนะครับ ทั้งภาพนิ่ง ทั้งวิดีโอ โดยเฉพาะกล้องอย่างตัวนี้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ ลองสิ อ้าว no card เนี่ยถ้าให้ดีเอาการ์ดไปด้วยนะครับ ขอเขา test เลย เพราะว่ายังไงถ้าใช้งานได้เราก็ซื้อ ยังไงเขาให้เรา test อยู่แล้วนะครับ ใส่การ์ดเข้าไป ปึ๊บ เข้ามา อ๋อ กล้องตัวนี้เขาแถมการ์ดมาให้พี่ด้วย มีการ์ด1ใบ มีแบต1ก้อน มีกล่อง คือมีทุกอย่างเกือบครบ ยกเว้นเนี่ยฮะ ไม่มีฝาปิดเลนส์อ่ะ มาชึบ นี่นะฮะ ก็เราก็ test ดูเลยนะครับ ปึ๊ก ถ่ายไหม อ่ะ เนี่ยว่ามันขึ้น record ไหมครับ ก็ลองถ่ายดู แล้วก็ภาพนิ่งอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ภาพนิ่งก็ลองเช็คดูว่าทั้งตัว speed shutter ตัวรูรับแสงนะครับ white balance ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็การตั้งค่าขนาดของไฟล์อะไรเงี้ยทำได้ปกติไหมนะครับ อย่างถ้าเป็นวิดีโออย่างเงี้ย ก็ลอง test ดูว่าสามารถบันทึกภาพบันทึกเสียงได้ไหม เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองถ้าใครคิดจะไปซื้อกล้องมือสองก็ลองใช้วิธีการเหล่านี้ดูนะครับมันจะทำให้เราได้กล้องอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้กล้องที่มีคุณภาพที่ยังดียังสามารถใช้งานได้และก็ยังสามารถใช้งานต่อไปได้อีกหลายปีนะครับไม่ใช่ซื้อมาแค่วันสองวันแล้วก็ ตายงั้นไม่ได้นะเรื่องที่สำคัญที่นอกเหนือจาก7ข้อที่ผ่านมาที่พูดไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่ควรจะมองข้ามก็คือในเรื่องของคนขายนะครับว่าคนขายที่ขายให้เราอะน่าไว้ใจแค่ไหนก็ลองเช็คดูดีๆนะครับโอเคถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ